สวัสดีครับ ผมหม่อมถนัดแดกนะครับ วันนี้ผมมา กลับจากเพชรบุรี นะครับ ไปหัวหินมานะครับ ต่อเนื่องมาจาก คลิป ข้าวใหม่ปลามัน แวะแล้วรักเลยแล้วก็รักเธอเสมอใจ จนมาถึงครัวคุณน้อยอาหารป่าดอนมะกอก นะครับ วันนี้เป็นวันที่2ที่ผมเดินทางกลับกรุงเทพ ก็ระหว่างทางก็ผ่านมาทาง ราชบุรีนะครับ เข้ามาทางอำเภอเมืองราชบุรี แล้วก็จะมีแยกเลี้ยวซ้ายอยู่ ชื่อถนนเพชรเกษมสายเก่า นะครับ เพชรเกษมสายเก่าเนี่ยผมเลี้ยวเข้ามาทางเจ็ดเสมียน บ้านเจ็ดเสมียนเนี่ยของพี่แจ๊บเจ็ดเสมียนนั่นแหละ ผมมาอยู่ที่ร้านนี้ งงเด ร้านนี้นี่คือชื่อร้านนะ ร้านนี้คือเงินล้านอ่ะ ร้านนี้ อยู่ที่คลองท่อนะครับ เจ็ดเสมียนร้านนี้มีอะไร อ้าว ทำไมผมต้องแวะใช่ไหม อุ้ยร้อนร้อน มาดูกัน นี่เป็นหอยกระทะนะครับ หอยกระทะนี่จานเบ้อเร่อเลย นี่มาแบบเดือดปุดๆเลยฟูมาเชีย นี่เป็นเครื่องปรุงน้ำซอสของเขา เขาปรุงไว้กับหอยแมลงภู่ หอยแมงภู่ไม่ใช่หอยแมลง หอยแมงภู่นะ ไม่รู้กี่ตัวเนี่ยเยอะไปหมดเลย ฟูควันเลยฉุยเลย แล้วก็นี่เป็นไข่ มีไข่แล้วก็มีนี่ถั่วงอก อ่ะ ใส่ซอสพริกเข้าไป ผมแดกให้ดูดีกว่า นี่ ยังชาอยู่เลยนะ นี่เป็นร้านที่อยู่ ติดกับคลองท่อเลย ข้างหลังผมเนี่ยเป็นบึงบัวนะ เป็นคลองนี่แหละ แล้วเขามีบัว ห้ามตกปลา ห้ามทำกิจกรรมทั้งนั้น เพราะนั้นมันจะไม่มีเรือผ่าน ไม่มีเรือวิ่ง เพราะมันเป็นคลองไง บรรยากาศดีนะครับ แล้วก็ อาหารไม่ธรรมดานะครับ ร้านนี้อ่ะผมแดกให้ดู ร้อนๆนี่แหละอ่ะ อ๋อ เข้มข้นมาก อร่อย อร่อยเลยแหละ นี่เป็นไข่ ที่อยู่ในหอยกระทะ ร้านนี้นี่สโลแกนแม่ค้าสโลแกนอะไรนะลืม
ข้าวยำหอยเย็น
ข้าวยำหอยเย็นทำไมอ่ะ
เป็นคำย่อของอาหารนั่นแหละค่ะ
คำย่อของอาหารก็คือมีทั้งข้าว มีทั้งยำ มีทั้งหอย และอะไรเย็น
เย็นตาโฟ
เย็นตาโฟ คำย่อ อ้าว ผมบอกให้นะ คนไทยเนี่ยมันจะคล้ายๆกับ คนที่แดกเนี่ยมันจะคล้ายๆกับ อส่วนแต่ว่ามันไม่ใช่ คือวิธีการทำเนี่ยคล้ายๆแต่ไข่เขาทอดมาเนี่ยแบบโอ้โหเต็มกระทะแล้วก็หอยที่ให้มาเนี่ยฮะ พร้อมกับแป้งที่เขาตีมาเนี่ยเป็นซอสเนี่ยอร่อยเนี่ยตรงกลางเนี่ย ผมเจาะแต่หอยเลยแล้วกัน ร้านนี้เนี่ย แม่ค้าสามสาว เบอร์ติดต่อ เดี๋ยวให้ตอนหลัง แดกให้ครบก่อน ร้านนี้เนี่ย หอยกระทะร้อนจานนี้50 บาท นะครับ50 บาทเนี่ยคุณยังเฉยๆใช่ไหมที่ไหนก็มีทั่วไปอ่ะเดี๋ยวรอดูเมนูต่อไปออกไป อันนี้ recommend เมนูแนะนำ ของที่ร้านเขาอีกอันหนึ่งเขียวหวานผัดลูกชิ้นปลากรายแน่ เดี๋ยวแดกให้ดูโอ้โหราดข้าวมาเลยนะครับ เด้งดึงเลย อร่อยด้วยโอ้ยอร่อย ผมไม่เคยกินเมนูนี้เลยนะ หมายถึงกินที่เนี่ย ปลากรายแท้ด้วยนะ เนี่ยแดกรู้เลย ปลากรายแท้ อร่อย อร่อยเลย ปลากรายนี่เด้งเลย เยอะด้วยนะเยอะด้วย หลายชิ้นอ่ะ จานนี้30 บาท ราดข้าวมาแบบนี้นะครับ30 บาท ยัง อย่าเพิ่งงง อย่าเพิ่งยังไม่จบยังไม่จบ อ่ะ เย็นตาโฟนะครับ ร้านนี้มีเย็นตาโฟด้วยเมื่อกี้ที่เขาบอกเย็นอ่ะเย็นคือเย็นตาโฟ นะ เครื่องเต็ม นะมีหมูแดง มีเส้นปลานะครับเลือดหมูปลาหมึก ลูกชิ้น แมงกะพรุน เต้าหู้ผักบุ้ง เส้นใหญ่นะ เดี๋ยวไม่ต้องปรุงนะฮะผมไม่ปรุง นะครับ ไม่ต้องปรุง ร้านนี้เนี่ยเงินล้านเงินล้านต่อไปนี้จะได้เงินล้านร้านนี้ขอปั้นให้ปังหน่อยเถอะวะเอา เสือกอร่อยด้วย อร่อยด้วย เครื่องครบ อร่อยด้วย สเก็นแตก ก๋วยเตี๋ยวยังไม่จบนะ มีอีก เนี่ย ผมแดกให้ดูทีละจานเลยแล้วกันเนี่ยเส้นเล็กต้มยำนะครับมาแบบจัดเต็มหมูแดง เส้นปลาถั่วเธออะไรใส่มาเพียบ ขอข้าวเปล่า ขอข้าวเปล่าเลยสิ มา รู้ไหมว่าจานเนี้ย ก๋วยเตี๋ยว2จานเนี้ย20 บาทครับ จานละ20 บาทถ้วยละไม่ใช่จานถ้วยละ20 บาทบ้าแล้ว ดูแม่ค้าเขาทำแม่ทำอย่างนี้เรียกแขกชัดๆบรรยากาศดี บรรยากาศดีนะครับร้านนี้ผมบอกเลยร้านเขาเปิด 7 โมงเช้าปิด 4 โมงเย็น นะ บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวผมให้เบอร์อย่าลืมเตือนเอาให้ไปเลยดีกว่าเบอร์โทรนะ085เนี่ยผมอ่านให้ฟังเลย260 1385นะ หยุดทุกวันพระ นะ อ่ะมาดูกัน ผมชิมอันนี้ก่อน นี่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ รสชาติเป็นไง ออกหวานหวานอร่อยผมชอบนะรสเนี้ย ผมชอบ รสแบบโบราณโบราณรสแบบ บ้านนอกอ่ะ รสแบบผมโตมาจากบ้านนอกไงผมก็กินรสเนี้ย ผมว่าข้าวมาทำไมรู้ไหมดู ก๋วยเตี๋ยวโบราณครับ ไปเลย สมัยเด็กๆผมแดกแบบเนี้ย คลุกเลย ทำเพื่ออะไรรู้ไหมเด็กๆทำเพื่อให้มันอิ่ม ให้มันแดกได้เยอะขึ้น โดยที่เราไม่ต้องซื้อ2ห่อไง ง่ายๆเลยใส่ข้าวเข้าไป เพิ่มปริมาณนั่นเอง โอ้ยไม่ได้กินนานแล้วไม่ได้แดกนานแล้วแบบนี้ จริงพอได้รสชาตินี้แล้วแบบ เห็นหน้าตาแล้วผมสั่งเลยอ่ะ ผมอยากแดกแบบนี้เลยอ่ะ นี่ทั้งข้าวทั้งเส้นผสมกันจัดเข้าไปคำโตๆนะครับทางตรงไม่ต้องอ้อมจากหม่อมถนัดแดกเพื่อ FC นะจ๊ะ เลอะเสื้อกูแล้ว20 บาทพวกนี้ ให้ตายเหอะ จะจัดเต็มอะไรกันขนาดนี้โอ้โห ผมต้องแวะหาคิดดูแล้วกันไม่ได้แวะหาเพราะว่า ของเขาถูกนะคือมันทั้งของถูกและดีอ่ะมันอยู่ที่นี่เลยจริงๆปกติผม ไม่ค่อยเจอยิ่งในเมืองไม่ค่อยเจอนี่ถูกและดีอร่อย ทีเด็ดแม่งทีเด็ดเลยร้านนี้ทีเด็ด มันมาก อย่าลืม ร้านนี้คลองท่อเจ็ดเสมียนเพชรเกษมสายเก่า เดี๋ยวผมบินโดรนให้ดูบรรยากาศร้านเป็นไงมีบึงบัวด้วยสวยมากไปละสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามนะ
'Cause I can fly, I can fly, I can fly. I'm crawling around, searching for higher ground. Can't see in front of me, my enemies have tried every possibility, ability to know if I can bleed. If that's what you wanted, you won't get it tonight.